สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2568 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์พุทธศักราช 2568 วันนี้เวลา 17:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังปฐมบรมราชานุสรณ์สะพานพระพุทธยอดฟ้าในการพระราชพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์พุทธศักราช 2568 โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงปราบดาภิเษกเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2325 ทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีที่อยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยามายังฝั่งพระนครที่อยู่ทางตะวันออก ทรงสถาปนากรุงเทพมหานครขึ้นเป็นเมืองหลวงของประเทศและได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจสำคัญหลายประการอาทิ ทรงฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมทรงตรากฎหมายตราสามดวงขึ้นสำหรับใช้บริหารบ้านเมืองและทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง เวลา 18:03 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้ทรงรับกระทงดอกไม้จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีวังบนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศหล้านภาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังปราสาทพระเทพบิดรทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารอง แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระบรมรูปของบูรพมหากษัตริย์รัชกาลทั้ง4พระองค์ขึ้นในปี 2416 สำหรับให้พระมหากษัตริย์พระองค์ต่อๆไปพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนได้ถวายบังคมเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เป็นธรรมเนียมปีละ1ครั้งโดยให้อัญเชิญไปประดิษฐานยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทและได้ย้ายสถานที่ในการประดิษฐานหลายครั้งจนรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญพระบรมรูปของบูรพมหากษัตริย์4พระองค์มาประดิษฐานณปราสาทพระเทพบิดรภายในวัดพระศรีรัตนศาสดารามพร้อมกับพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีการซ่อมแซมและประดิษฐานพระบรมรูปทั้ง5รัชกาลแล้วเสร็จในเดือนเมษายน 2461 จากนั้นจึงมีพระบรมราชโองการประกาศตั้งพระราชพิธีถวายบังคมพระบรมรูปขึ้นในวันที่ 6 เมษายนปีเดียวกัน ทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกวันที่ 6 เมษายนว่าวันจักรี โดยมีการประดิษฐานพระบรมรูปเพิ่มตามการเปลี่ยนรัชสมัย ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิติการินีพิรยพัฒน์รัฐสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2568 ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงร่วมงานและพระราชทานปาฐกถาในการประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างศักยภาพระหว่างประเทศด้านการศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบทอย่างยั่งยืน 2025 และจะทรงร่วมพิธีเปิดการสัมมนาโครงการเครือข่ายความร่วมมือผู้นำการพัฒนาชนบทอย่างยั่งยืนระหว่างสาธารณรัฐประชาชนจีนและประเทศไทย ณ มหาวิทยาลัยครุศาสตร์ปักกิ่ง อีกทั้งจะทรงร่วมพิธีเปิดตัวหนังสืออักษรจีนสิรินธรลิขิต ณ มหาวิทยาลัยปักกิ่ง นอกจากนี้จะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญ และการดำเนินงานของสถาบันต่างๆ ได้แก่ วังวัฒนธรรมชาติพันธุ์ พิพิธภัณฑ์โบราณคดีจีน พิพิธภัณฑ์คลองใหญ่กรุงปักกิ่ง โครงการแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูง พิพิธภัณฑ์ศิลปะหัตถกรรมและมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่งชาติจีน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเคมีแห่งปักกิ่ง วิทยาเขตชางผิง วิทยาลัยวิจิตรศิลป์ส่วนกลาง และหอสมุดกรุงปักกิ่ง ส่วนหนึ่งของกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนในครั้งนี้ จะพระราชทานพระราชวโรกาสให้ในหวังอี้ สมาชิกกรมการเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลาง ด้านกิจการต่างประเทศประจำพรรคคอมมิวนิสต์จีน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีน เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท ณ เรือนรับรองรัฐบาลเตี้ยวหยูไทยและพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางเถี่ยหนิง รองประธานสภาประชาชนแห่งชาติ สาธารณรัฐประชาชนจีน เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท และถวายพระกยาหารค่ำ ณ สมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีนด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 614 ออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันจันทร์ที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 10 นาฬิกาและจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 615 เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ ในวันอาทิตย์ที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 21:15 นาทีจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 6 เมษายน พุทธศักราช 2568 สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้เวลา 13:19 นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลนครเนื่องเขต อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่ภาคตะวันออกเป็นวันที่ 3 เพื่อป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน โดยพระราชทานวัคซีนจำนวน 500 โดส แก่นายณรงค์ม่วงไหมทอง ปศุสัตว์จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อใช้ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและแมวในพื้นที่ ในการนี้ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและทรงงานวิสัญญีทางสัตวแพทย์ภายในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัข โดยทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดและทรงเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขทุกตัวเพื่อให้การผ่าตัดเป็นไปอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ สำหรับการออกหน่วยวันนี้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมดำเนินงานอาทิ สำนักงานปศุสัตว์เขต 2 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดฉะเชิงเทราด่านกักกันสัตว์จังหวัดฉะเชิงเทราองค์การบริหารส่วนตำบลนครเนื่องเขตมณฑลทหารบกที่ 12 ทำการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน 133 ตัวและให้บริการผ่าตัดทำหมันจำนวน 147 ตัว ซึ่งผู้เลี้ยงควรนำสุนัขและแมวไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้ในปี 2568 ประเทศไทยพบผู้เสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้าแล้ว 3 รายที่จังหวัดชลบุรี ศรีสะเกษและฉะเชิงเทราทั้งหมดมีประวัติถูกสุนัขกัดแล้วไม่ไปพบแพทย์เพื่อรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ทั้งนี้ด้วยพระกรุณาธิคุณที่ทรงขับเคลื่อนและทรงติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเพื่อกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยภายในปี 2573 ตามเป้าหมายขององค์การอนามัยโลก สมาชิกราชสกุลและราชินิกุลวางพานพุ่มถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนื่องในวันจักรีประจำปี 2568 วันนี้ที่ปฐมบรมราชานุสรณ์สะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลพร้อมด้วยสมาชิกราชสกุลและราชินิกุลในพระบรมราชจักรีวงศ์จำนวน 112 มหาสาขาไปถวายราชสดุดีและเครื่องราชสักการะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชประถมบรมกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปี 2568 ซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2325 พร้อมกับทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพมหานครเป็นราชธานีและสร้างพระบรมมหาราชวังเพื่อสืบทอดราชประเพณีทรงปกป้องและรวบรวมราชอาณาจักรไทยให้เป็นปึกแผ่นมั่นคงรวมทั้งทรงฟื้นฟูวัฒนธรรมไทยอันเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยให้คงอยู่คู่ชาติและทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองดังพระราชปณิธานว่า ตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนาจะปกป้องขอบขันธสีมารักษาประชาชนและมนตรีจนได้รับการขนานนามว่าเป็นรัชสมัยของการสร้างสรรค์ฟื้นฟูแห่งรัฐและวัฒนธรรมไทย พร้อมกันนี้คณะองคมนตรีตลอดจนหน่วยงานต่างๆทางภาครัฐและเอกชนรวมถึงสถาบันการศึกษาต่างๆได้นำพานพุ่มไปถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อความผาสุกของประชาชนและความสงบสุขของประเทศชาติวันที่ 6 เมษายนของทุกปีนอกจากจะเป็นวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์แล้วยังเป็นวันครบรอบการก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพมหานครซึ่งปีนี้มีอายุครบ 243 ปี จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ